รู้ตัวคนร้ายแล้วคดีน้องชมพู่ผบตรเตรียมแถลงก่อนไปรับฟังรายละเอียดฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะพร้อมแล้วเราไปรับฟังรายละเอียดของข่าวกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะตามที่เราได้ตามติดคดีของน้องชมพู่กันมายาวนานนะคะคดีก็ยังไม่มีความคืบหน้าแล้วก็ยังหาข้อสรุปกันไม่ได้นะคะว่าจะชี้ตัวและจับกลุ่มผู้กระทำความผิดในคดีนี้ได้อย่างไรและเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบตรได้กล่าวถึงความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบชาวหมู่บ้านกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารที่หายตัวจากบ้านและพบเป็นศพร่างเปลือยบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้านพักประมาณสองกิโลเมตรเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งขณะนี้ผ่านมาร่วมปีแล้วโดยผบตรบอกว่าเดือนมิถุนายนนี้จะได้คำตอบในคดีของน้องชมพู่อย่างแน่นอนขอให้รอการแถลงข่าวอย่างชัดเจนอีกครั้ง ล่าสุดวันนี้มีการรายงานว่าชุดสืบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดในคดีหลังมีการพบหลักฐานที่จุดพบศพกางเกงรองเท้าเส้นขนจำนวนสามเส้นโดยสามารถตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ได้ระบุตัวตนได้แล้วว่าเป็นของใครประกอบกับคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งแปดรายที่ได้เข้าเครื่องจับเท็จคือแม่และพ่อของน้องชมพู่ลุงพลป้าแตนพระครูบารัตน์ พระบุญมาเจ๊บุญมาและพ่อแบม โดยหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะไขปริศนาว่าใครคือคนร้ายคือผลทางนิติวิทยาศาสตร์โดยมีการตรวจสอบอย่างละเอียดในเรื่องของ ดี เอ็น เอ ที่พบบริเวณจุดพบศพ ทั้งหมดอยู่ในระหว่างการสรุปสำนวนคาดว่าจะนำส่งสำนวนและมีการขอศาลออกหมายจับคนร้ายในเร็วๆนี้ รายงานสรุปว่าตำรวจเตรียมออกหมายจับผู้ต้องหาอย่างน้อยสามข้อหาคือ หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันควร สอง หน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นกระทำการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายจนถึงแก่ความตาย สาม ลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิดการตายหรือเหตุแห่งการตาย เพื่อความชัดเจนของคดีเราต้องรอท่านผบตรแถลงสรุปคดีและคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อย่างแน่นอนผู้กระทำความผิดจะเป็นบุคคลที่ตรงกับท่านทั้งหลายคาดการไว้หรือไม่นั้นเราต้องคอยติดตามข่าวสารในคดีนี้กันต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ